สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะแปลกมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ผมเนี่ยนะครับผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับผมถ้าเด็กคนหนึ่งเนี่ยดูการ์ตูนแบบ Marvel Comic อะไรแบบนี้ดูเยอะนะครับ จนอยากจะเป็นฮีโร่เองจนสุดท้ายเนี่ยเด็กคนนี้อ่ะโอ้ยรู้เยอะไงฮีโร่มาเป็นฮีโร่ได้ยังไงได้พลังมาได้ยังไง ผ่านการทดลอง ผ่านการถูกสัตว์กัดอะไรแบบนี้ถูกไหมเด็กคนนี้นะครับผมก็เลยจัดการทดลองตัวเองแม่งเลยครับ เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วยการทดลองใส่ตัวเองเลย ผลมันจะออกมาเป็นยังไงเด็กคนนี้จะได้เป็นฮีโร่สมใจไหมครับ มาเรามาเริ่มฟังกันเลย เรื่องราวนะครับผมได้เกิดขึ้นในช่วงปี 2014 นะครับ มีเด็กชายวัย 15 ปีคนหนึ่งเนี่ยได้ทำการนะครับผมฉีดสารประหลอดเข้ากับร่างกายตัวเองครับ เพื่อที่ว่าเขาเนี่ยอยากจะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่แบบ X-Men เหลือเกินเนี่ยฉีดเข้าไปแล้วกลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์งอกกระดูกออกมาใหม่ได้ เป็นแบบวูล์ฟเวอรีนอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยก็ยิงกักด้วยนะแทงกักด้วยเพราะว่าอย่างวูล์ฟเวอรีนเองเนี่ยมันฉีด adamantium เข้าไปถูกไหมซึ่งมันเป็นโลหะที่ไม่ได้มีอยู่จริงในโลกใบนี้เด็กคนนี้ก็เลยแบบอ่ะงั้นกูเอาประหลอดก็ได้วะในมาเวลเองเนี่ยนะครับผมนอกจากตัวของวูล์ฟเวอรีนแล้วอ่ะยังมีฮีโร่อีกตัวหนึ่งที่เป็นสารประหลอดนะครับผมชื่อว่าเมอร์คิวรีครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าสามารถเหมือนเปลี่ยนรูปลักษณ์ของร่างกายได้อะเพราะตัวเองเป็นสารประหลอดไงอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าหากใครชื่นชอบ comic เนี่ยก็ขอถือโอกาสนะครับผมฝากช่องไปด้วยเลยนะครับ Comic World ก็เป็นช่องในเครือของเราเหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นช่อง original เลยก็ว่าได้ครับหากใครยังไม่ติดตามเนี่ยก็ลองไปดูไปติดตามกันได้นะครับทีนี้เรากลับเข้ามาเรื่องราวของเด็กคนนี้กันต่อดีกว่า หลังจากที่เขาเนี่ยอยากจะกลายเป็น X-Men เหลือเกินนะครับผมจะงอกกรงเล็บมาได้หรือเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้เนี่ยอะไรก็ได้ ขอกูเป็นซูเปอร์ฮีโร่เถอะครับก็ฉีดสารประหลอดเข้าไปในร่างกายของตัวเองเลย ปรากฏแทนที่จะได้เป็นฮีโร่นะครับผมแทนที่จะได้ไปโรงเรียนของชาวเซเวียครับไปโรงพยาบาลแทนครับแต่โชคดีมากๆนะครับผมที่เด็กคนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมาก เพราะว่าการฉีดเข้าไปเนี่ยนะครับผมด้วยความเป็นเด็กแหละก็ฉีดแบบไม่รู้นะครับจริงๆเนี่ยมันสามารถอันตรายถึงชีวิตได้เลย ถ้ามันฉีดเข้าไปในเส้นเลือดหรืออะไรแบบนี้ แต่ด้วยความโชคดีว่าฉีดเข้าไปเนี่ยยังอยู่แค่ในผิวหนังเท่านั้น สิ่งที่หนูน้อยคนนี้วัย 15 ปีโดนเนี่ยก็คือต้องตัดหนังตรงนั้นเนี่ยตัดเนื้อตรงนั้นเนี่ยออกไปนะครับเพราะว่าเรียกได้ว่าเหมือนสารประหลอดเนี่ยก็ไปทำให้เนื้อตรงนั้นตาย ก็เรียกได้ว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะก็โชคดีมากๆเลย คือถ้าฉีดลึกกว่านี้เนี่ยอาจจะอันตรายถึงชีวิตไปแล้ว แต่ท่านผู้ชมครับเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้นะครับผมเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการไปซักประวัติคุยกับเด็กเพิ่มเติมเนี่ยว่าทำไมอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ถูกไหมเด็กก็บอกว่าก็อยากเป็นฮีโร่อะแล้วแบบว่านอกจากนั้นเองเนี่ยก่อนหน้านี้เองอ่ะก่อนที่แบบว่าจะลองทดลองกับตัวเองโดยการเอาประหลอดเนี่ยเข้ามาแบบฉีดใส่ตัวเองถูกไหมเขาเคยทดลองมาก่อนด้วยนะครับผมนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเพราะเขาเคยนะครับผมดูสไปเดอร์แมนมาโอ้โห โดนแมงมุมกัดเดี๋ยวกูจะเป็นสไปเดอร์แมนนะครับผมไอเด็กคนนี้นะครับมันก็ซ่าเหลือเกินเอาแมงมุมพิษเนี่ยมากัดใส่ตัวเองนะครับผมคิดว่าตัวเองเนี่ยจะได้กลายเป็นสไปเดอร์แมนนะครับผมแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นนะครับก็เรียกได้ว่าน่าเสียดายเป็นอย่างมากนะครับถ้าได้เป็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลองบ้างนะครับผมแต่หนูน้อยเนี่ยเราเด็กๆที่ฟังกันอยู่นะครับผมก็อย่าไปทำตามนะครับอย่าไปทำตามเด็ดขาดครับเพราะว่ามันอันตรายมากๆเลยแล้วก็มันก็ไม่ได้เปลี่ยนท่านผู้ชมให้เป็นซูเปอร์ฮีโร่หรอกนะครับผมก็พูดหยอกเล่นไปงั้นแหละคือต้องขอเตือนเลยนะครับผมเพราะผมรู้ว่าคนที่ดูคลิปเนี่ยก็แน่นอนแหละมันก็มีคนที่โตแล้วมีคนที่มีวิจารณญาณแล้วแต่ก็ยังมีเด็กๆหลายๆคนนะครับผมที่ฟังคลิปของผมอยู่เพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนนะครับมีสตินะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ว่าอยากจะไปทดลองอะไรเนี่ยก็ทดลองได้เลยอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์อยากเปลี่ยนคนให้เป็นฮีโร่ได้ไม่ผิดนะครับผมจะไม่ปิดกั้นโอกาสตรงนั้นเพราะเราจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับผมมันมีโอกาสเป็นไปได้เสมอนั่นแหละแค่เรียกได้ว่าอยากจะให้ทุกคนที่ชอบเรื่องนี้อยากศึกษาเรื่องนี้เนี่ยศึกษาให้ถูกวิธีนะครับไม่ใช่ว่าแบบว่าเอ้ยเราดูมาปุ๊บมันต้องเป็นแบบนี้แน่เลยดูตามหนังสือการ์ตูนดูตามฮีโร่มาไม่ใช่ลองไปแล้วตายเนี่ยเดี๋ยวจะแย่เอานะครับก็เรียกได้ว่าดูกันดีๆนะครับผมใช้วิจารณญาณเยอะๆครับและนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ